พูดแตยเย็บ <Lindsey> ค oh. <c If S 2> oh. so ือหัวอ่เอายามาทำป่ะเราน่อยกับตะก้าไเป็ห่วยงานบนกันตะก้าวคุณเบะตก้าวถว่าเจ้าต้องถามกันเลยมคิดไยดีโค้ดจอดโทรศัพท์เขาวะเมื่อวานผัวเขาโทรมาว่ะเบะเบะหากกะล้มกับผัวไป ตกบุบนัดวันเสา <laughs> ร์ตัวนี้ก็เป็นตะกร้าตัวตะกี้นะฟาช่องฟากับหลานน้อยไม่แพ่งงามก่นกันะเสา <c oughs> สบาย,ยทุกคนสบายดีทุทกคนเดินยินดีตอนขับเข้าต้องเห็นหลาน้อยสาวลาวเปิคดคลิปมาวันนี้พาพีซีมาอัปเดตนายแล้วเพราะว่าหลังจากที่ คิดแล้วนี่เนาะลาน้อยกับไอ้ค่ะกันมาไถหุดปลาไหวนนะมือือนี้ฝนเพิ่น,น,นกระตกมาใส่ตัวมีน้ำอยู่เล็กหน่อยแล้วก็บลเล็กได้เต็มถ่ายพอเพื่อนอันนั้มาตำสะเต็มสะอุดใส่จะบุเห็นบมจักรเลหมายถึงเอาน้ำม,มันได้ใส่มาดูเซสะบอกความหมายว่าน้ำอยู่ไผน,นะน้อยน้นอยแล้วพอเพื่อนมาดูเ,เ<อ>ติมเออเออวัเขาใจกันแล้วจับกล้องมีน้ำอยู่เล็กหน่อยคือเรียวไปน้ำเต็มสะ บอ้จับกล้องมาผิดกันทราบพี่ๆมาอัพเดตมื้อนี้เฮาก็สิมาเตรียมวานก้าเพราะว่าให้พ่อกับอ้าคุณมาถ่ายมาคาดบ่แม่นมานั่นหรอกมาคาดเออมาเรแล้วเอาก้าเขาเฮ็ดให้มันเป็นตะวันก้าเขาเพราะว่านี่หน้าที่ตะวันนี้ก็เลยว่าหากันมาใพี่ๆปะพาพี่ๆลงไปเบิ่งคามบรรยากาศใ่ลุมลงทางนี้ว่ะไปทางไหนล่ะเพราะว่ามีน้ำกินบ่มีแต่น้ำละละ บมีน้ำหวานเอามีหนำกรดบ,บอสบู่เดลน้าเลสบลูไกด์บลูนี่บ่สอ้อน,นี่เอาบ่สนี่ล่ะนี่เราไปเอาไปน้าเรา,เอาโอ้เกือบกับกระติกน้ำสีเดียวกันเลยแมทิชชี่มากเลยระวังสลาดบึบเด้อดูดาวเป็นรูปส,สองยอยูทิามานน้องใหญ่แม่ไข่ไล่ไข่แม่สมดา บัวเด็กขายไรค่ะนะอันนี้ไม่ต้องขายงัวขายควยขายดินขายดอนบ่วเด้กเปลี่ยนวานเธอติต้องขายมันแห้งก่อนแล้วค่อยวานโอ้ให้มันดิบยังกระปวดแล้วน่ะตีโต๊ะเร่งพอดคุณว่าขุดประัดขุดขุดปวดมากมากเอาอ่ะมันิบเป็นอาอ่ะไรคุนโต๊ะมากในมันทีเลย ตัวนี้เขาเม็ดใหญ่หั่นงานนั่นพอหวานเรียบร้อยแล้วล่ะตัวนี้หั่นตัวนี้เขาเม็ดน้อยนี่นะล้องเมืองขำมันหน้าเรือต้อนหายจุ่มทางรถหวานงานนีลแล้กกวซนก่อนจังหวันต้นนั่นข้วาวบุพเพอล้วก็แล้วไปข้าเรือก,กันหวานหันมีทางรถไปชุดหน้าไวหวานจะับเออม็ดเดียวก็ไไน,นอไอ้ตีทางรถนี่ยเออเม็ดเดียวเม็ดปลายเลยเนาะสองเม็ดกุลเล่ยเท่ากับบริวารทีวันไอ้ต้นนี้ ไมกากีบห่างล้ข้าบุรุได้เห็นบ่ผ่านมาหนะห่างข้าบุรุเออาท่านแต่นะท่นลวเนวันซ้ำตีมเจ้าสุุนรมก้อนวันไปวันไป้าคุณบึงพุดีมันริบเดีวูจับหัวมันห่างได้เขียบบ่ตาพุีะคงพอดีไปเรื่อยไเยอาจจะมาลนก็อาะมันห่างเียดพอดีให้เบ่งไหมเ็ให้เบ่งไหมอันำพอดีห้างเนี่ย เอาอีกสี่กายนี่คอยวานจนน้ำคุณแดดคุณดีงามเอาอีกจะได้เติมผักหวานไว้เช่ก่อก็ได้ข้าวหวานอย่าง้งบ่อย่างเข่าบบพอหน้าจุดอะ้รมันจะห่างหวานไปเออโอเคเ้าคอยขั้ยเรือแล้วค่อยว่ากันเอาไก่มาเขาเลือจะวันล้้า เอฮเอห้ลวกง่ายๆเด้อปีนี้นะปีนี้นมีวาวาสิบบาโบไหโพมาฉันเราก็มาเอาก,กลาให้คืบเก่าก่อนบไหโพห้เมมาพอมาอย่าแงบบไม่วันแล้วเ่าแล้วอลดอกเราจมหลายผมล้วล่ามาเราไมได้ผัดสลยค่ะเออมาเราไม่ได้ผัดจีไก่นี่แหละน้อยมาวานงามไหนเ่าปีนี้กบสีวบานพี่เก้าเหรอะ ออา,านี้วานเดี๋ยวฝนมาเลยวานให้พอดีเลยพอวานอ่ะเอาในเดียวอ่ะเอาให้เดียวหนึ่งวาก้าขเขาอว่าอ๋อก็ไปยืนฟังนั่โอ้ยลามันดดกอดสองโยนไปกับแล้วเลยบัดเดียวค่ะลาดึกสอง,งร้ยยอยเมตรพุนก็นได้นะแหงหลายมันกินข่าวหลายกินขา่าวซีคาบแต่ละมือนี่ เออวันลูกหลายอันเจ็ดหัวเจ็ดหยนนกินข้าวกะเจ็ดถ้วยกินแล้วกินกเจ็ดถ้วยทำมี่อยยุนะแม่ป้าแม่ตู้เอาเราเจ้าจิเอาวะแม่ยไปได้มาน้ำได้เอาแต่ลูกมาเขาสั่น ไปกวนเฮือนเราเขาเจ้ากระหาเฮือนเรา่นาะเนี่ยกวนเฮือนเขาเจ้าจนมุดเอเล่เนาะเานาหนะหนาเขาเนาะใส่ใจเขาเศร้ายวานมาอยู่ก็ยังว่าอะไ แนยาจื้อไปเด้อบอลพลอยๆมันเอื้อมานเห็นก้นอะไรเห็นได้เห็นเข่าขก้นอะไรเลยเข่าไปโหยุกทั้งหลังทั้งลุมพุ่นเบิดอนจะกดกันซันแล้วอะ่ะก,กดะว่ามันเสีย,ยงใหม่ลงเลยรู้ว่าไหลายอยู่มือน,นีนะ่ะเออกดๆที่วันไหนคืเขาเห็น เจโซโเหาอ่ะย่เอาค่อยอวนให้เสนหนึ่งตัวนั้นเบิดละเออคุ้มบระเทศตั้งได้โอ,อ,อนวอนเขาจะซื้อแสังเหรอครับจะแนวดีๆแนวสวนหัวอย่างนี้บ้าต้องบ้าต้องกันดีๆ <laughs> บาตองเอาแกนน้อยวะเอาแกนใหญ่้หออัวจะค้างแข็งอาอจจะแข็งเพื่อไงแม่นจุดได้ไปแห่ฮั่นข้าเจ้าตีลงออกไปจริงได้มาหาเจ้าเลยนะวุฒนมาวันก้าววุฒิมาใส่บาตร่ะไรเมื่อวานเมื่อวานกา้นาถ่ายคลิปอันนี้นะทันที่เขาสิว่าเกี่ยวกับเขานะเขาอ,อย่างนันบอกว่าเรื่องอื่นเลยพาลมเรื่องอื่นเลย อาซีว่าจะแต่ให้มันมีต้นกับจิงว่าเรื่องต้นนะบางท่านมีต้นบางทีฝนสะล่างแล้วไปโหอยู่แจนะคุณบัดนี่ค่ะลมเรื่องอื่นบัดนต้องเอาแก่นน้อยกับบอตองเอาแก่นไงแล้วแล้วเชี่ยวอย่างแมนกอแล้วเชี่ยวอย่างเพราะว่าแน่นบั่นี้มันห่างบแลล้ว ใครมาเห็นขาเลี้ยวยาวเนี่ยเนาะโม่แล้วครับมันอดบันไดมันเป็นตัวตนของเฮาเลยโอ้ยไม่กอดโอ้ยไม่กอดเลยคขี้บ่นนะตั้งใจมาที่โบ,บยแล้วปะโบไฮบ๊องอย่างเออเมืองหนาจะว่าสติ๊กเกอร์ตัวนั้นมัน <c oughs> ตัวตนของเฮานะ โอ้เราเป็นลูกสาหน้าเจ้ลลาลูกสามสิบหน้าบโบอบอลูกสี่สิบพรา่อยสาวไอไอหำสามสิบเจ้าสี่สิบเป็นอย่งางเช่นไอหำจับเจ้าสาวเอาเขาเป็นลูกสาวนะเจ้าสิบนะคอยสี่สิบนะเออสี่สิบนะ,ะนะบ่แม่นหรอเวเป็นสาวแล้วเนาะแล้วต่อมา หลังจากนั้นอีพอขายบเรือซาวละ่ะเรือซิปเจ้าหอนเป็นลูกฮานะเหลือขายซูฮอดเจ้าแล้วขายเหลือฮานะไปแต่ว่ยัางเหลือเนาะจงไว้กินข่าซื้อข่าเพิ่นกัะแขงถอข,ข้าวแขงถึกแพงคอมปีกายนี่หละน้อยหวานเขางามพีซีมารุ่นนำกานละปีนี้ฮะนะปีกายนี่เอฟซีท่านได้เห็นหรือยังเห็นอ้้ ลาบไม่ได้งามบ่ได้เห็นในเขางามดรอกปุ๋ยเห็นในเขางามกับฝุ่นที่เขาแกมพากันมาใส่แก้มพากันแกมมาใส่มันก็มาจากเขานี่เหงงานเขานี่แหละเนาะฝุ่นอยู่ดีๆมันมาเลยบอมันบอระข้าาโปแกมมานะจ่าน้อยนี่เด่ว่าพึ่งต้นพรไปนีมันะไยวานตาทีเพิ่นได้ป่ะนี่นะเว้ไขวานก็คือกัรแหละมันนั่นคือกัน วานเดินมื่อสีบเว้ยหับจ้างได้เนาะตะกี้หับจ้างหับจ้างวันเขาผู้บอกไปหับจ้างวานาับบงวนก้าวันเพิศนายเพื่ออย่างเสื้อนมเลี้ยงน้องอีแม,แม่บอกว่าเขาไม่ได้กินนมเสริมจ้ามีแต่หำก็หมายซื้อนมให้แม่กินให้แม่มีน้มนมตื่นอีกวันหนึ่งก็สมันเลี้ยงน้อง <laughs> บอ้าเลยผมไม่ได้กินคอยเลี้ยงเจ้าด้วยน้ำแข็งอย่าีดิเลยเลี้ยงกระหูกอ่ะบ้าบ้าบ้าในเกิด ต้องลองให้ฟ <wounds> ังไหมเจ้าจิงใหญ่เจ้าจิงเหงาอืมขาววัวรวยอืขาววัวรวยจะด่าอึ้บ <disappointing bosses> <pos> ือท e ี่นี่ผู้แต่วลาน้อยผู้แต่วลาน้อยขาวตากแดดทุกมือแบบนี้ขาวนั่นดอกไฟแม่ขาวเนี่ดอกไฟจริงๆโบกอันโบกแป้งได้ขาวขีดแต่ละเถิดละเจ้ามาข่าวก้าวข่าเจ้าหรือก้าวข่าเนี่ยอยู่ในบทงานเขาจะว่าเป็นน้ำเน่าข่าวเจ้าข่าวเจ้า จ้างหันสิ้นไหนมันจะห้างแงาอยู่แล้วน่นหรอป้าเห็ดปวกพี่น้องแมนบอกน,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 นะตอนนี้เขาวานเสาแลีวบอนนีกทีเป็นไสิไปอ้อมหัวเ้วาสิมารไทยไอไ้ไนะทนาคีพีเป็นกอนอนไม่จะเป็นนั่น สองโตแล้วก็มีเฉียดด้วยเฉียดละโม่เห็นไต้มส้มแรงป้าตื่นขนาดท้องจะไปกินอย่างมาว้าถ่ายแล้วเราได้เห็นมัน เหนียวขนาดก้าวไถยก็น้อยนะไถ่น้ำเมื่อนั้นก้าวเขียนขึ้นจะลำปวดดิงทีท ก้าทิซีมาคุมงานตัววานก้าแล้ว้วกระถาคุกเขียยพ่อมีได้พวกได้ปนแรงตัวมาเจะถ่ายให้เดียวทิพซีไอมันถ่ายให้นี่ให้เดียวนะเบลนได้เขียชั้นนี้เลยลองไปเบิดไทยนะ ที่เฮาวว่านกล้าเรียบร้อยแล้วว่าสิไปไถนาอันมันโลตัสตอกดีดเองก็เลยบุกล้าไถ่ <c oughs> ยันเกียวออกย <c oughs> ันยันเกียวออกพี่เพว่าไส้งานโดนแล้วแบบมันอันะนั้นน้องสีมาอ้อมนี่เฮ้ยีอ้อมป้องกันตัวนกแปลว,ว่าเฮ็ดให้นกตื่นเถอะนะให้นกตื่นนะนี่เพราะตื่นนะน,น,นี่นทั้งนกทั้งไก่หลายแ,ลแถวนี้นะมันการศึกันบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก ไป็้อดเสาหันาะเจ้าอันนั้นเ้อะหาสิผันแผ่นผนบอมันสามผันมันหลายพดเอาผันสองผันพอผันผนพอบ่ต้องหอดผัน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 ผ่นผบ่ได้เืฉันเบื่อบ่เดี๋ยวไม้บ่ได้ก่อนนี่นะแผันผันแล้วพอบ่แมผ่นผันผนว่าอนมาใส่เด้สนนี่เพื่อนแกบ่ถืออันว่ะมันอไร่ ผันเอาโอ้ยผันผันน่ะพอ,อแล้วเราแล้วจึงมาเซียงจนในหลักพองงวยละแล้วว่าข้างในที่มันอันนั้นอะไรบ้างใส่มันโลใส่โลปอนนั้นแคสิบวดละเอาก็ยังวาปอนนั้นน้องยังได้สองหาวเอ้วาหาวเดี๋ยวไปก่อน ตงหนึ่งดึงแห้งหลายงยเลยโบได้เรื่องมาเจ้านุ่มไม้เชืฟางสิกะยุงบบมันออกจากข้างในพี่เด้เลยมีแบคเก้าเนาะมั่งติดเล็กบบได้โฟกัสได้โอเจวันโฟกัสเองผันผัน พันเดียวก็ได้นะเลยว่ะรักแน่นบ่กะก็ใช้ได้อยู่พอตอกค้อนปอนลงพอจะยางมาเจ้าถีเตไม่ต้อง,งกังวลนะแต่ว่าเราเท่าแล้วนะเราต้องแหงรถน้อยถอยลงสิวูเห็นวันที จนขาสีหกักสิวาคอยอยงแห้งอย่งไรเออตีตัวเองแล้วต่ออะไรเราบดีค้นตีหญ่ไปถึขาเกือบหักหัวขาจะพลาหคนเ้แปลว่าแห้งเราหน่อยแนะท่นแห้งเราตีกีฬาแล้ว่ะเอาแล้วทไมคุณไม่มาหาก,กับช้นล่ะเอาข่จับนี่ข่อยยันหลักฟอหองอย ใสเองย่นแขวออกย่านห่วงน้องย่านแขวน้องฟลกออกพูดีออกกล้องบ่ได้บ่มีเงินซื้อใส่แขวปลอมเถอะแขวปลอมแพงได้เนาะเดี๋ยวมาทิ้งม้บอลอออ้าสวยงามเนาะหลานน้อยกับตะก้าเป็นหุ่นงามบนกันตะก้าคุณเบ๊แต่เจ้าสิว่าเจ้าไม่ต้องถามกเลย ต้มกิบข่อยดิใช่แล้วไอ้น้อง็จป้องกันตัวกล้วยได้วะนี่กล้วยลาน้อยเห็นไหม <c oughs> อุ้ยหมดจดโทรศัพท์เขาวะเมื่อวานถ <c oughs> ัวเขาโทรมาว่ะ <c oughs> โอ้เว่เว่หากระล้มกับผัวไปโอ้ทุกคนมีแฮงเฮ็ดเ,เรียกลหลายเร้อหขน,นาเจ้า ตกบุบนัดวันเสาร์วันนี้ก็เป็นตะก้าตัวตะกี้นะแม่ตัวตะกี้ว่าท้องฟ้ากับหลาน้อยไม่แพร่งามก่นกันละเสาร์ต้องฟ้าฟ้างามมึงนี้ฟ้างามนอนบ้านใครเอาใจฟ้าก็ได้ไปนาบ้านหลาน้อยท้องฟ้างามแท้เป็นน้ำคนเป็นน้ำคนณไทยบ่เป็นน้ำคนถึงไทย เออเพราะว่าเจ้าเจ้างามหน่อยเด้ฟ้ามันก็เลยเปียบเซอก็เลยงามหลายข้าว่ามัยู่ในใจบ่ละเอียกก็งามโอ้ยจ้ากันเลยเนาะสดอฟิวมากเหลือบ่พอว่าเหลือคันเหลือละเกี่ยวเจ้่ต้นมันนี่คนว่าใส่เห็ดยังเห็ดไรงงวะคือเอาอยังมาเหลือเบิร์กันยัางจู่ก็พอแล้วเนี่ยเออบนเหลือแล้วกันแล้วพอกับว่าจริงสัต เอาให้แล้วคือเหลือเมื่อหลายแล้วก็เลี้ยงไม่ให้ผิดขนาดนี่เหลือแล้วมันยากคักไว้เขายือนอยู่สูงแล้วคนเตี้ยๆซะอ้อาวแม่มุมเตี้ยนะควมจริงเราหน้อยสูงสองเมตรได้โอ้มันโบเป็นคนน้องไข่โบฮอดสองเมตรจตกคนมันไม่อยู่ยิงๆเนาะคือชีวิตเธอเลย เก๊าเก้ไขได้อยู่ต้องฝ้ากับมื่อยก็ต้ใช้เวลา <c oughs> บาง,งาเรื่องนะนะมื่อยก็ชีวิตแต่น้อย <c oughs> เดี๋ยวนี้แดดแจ้งกว่นนานะโคตรได้อยู่ <c oughs> <c oughs> <c oughs> น้าฝากน้าโน้ตเหรียมมากๆอ <c oughs> ยู่ชายดำพริกกูได้ดีนะไปวัดเมื่ออื่นไดเนาะอู้บ่ได้บ่ได้บ่ได้เมื่อแรงเทากับพอกมาอ,าอย่างดีเอายังพอกคิวเออ,อหาได้สมุนไพรประจำบ้านถึงบ่เนาะถึงยุ้ยล่ะ มันรุ่นน้ากันย่สุพันพันพันนะเด้ผ่านแล้วพอเปิดหลายโคตรเฮงแต่ยังแบ่โอดโอ้ยยังหน่อยเดียวขอสดำโอ้มาสิสดำมีว่ะสับดำก็ซื้อสองก้อนโอ้ของคนโอ้ยจงประตูวะแหงวะที่ว่าผ่านพันนี่ก็ยังพอเดิงซะเลยมัดเสื้อกับเสื้อแบบต้องเห็นมันเหลือไหมเผื่อไว้อันนี้สเอ้าพอว่ากับสองก้อนเลยเนาะ อีกรอบนึงไปดูซิยังกระเทือนระเบียบสิเออบันท้อมาไปน้ำรังเจิงเว่ฮามตุ้ยมาแว่แต่ต้นไม้น้ำเอือ่อกรมอซิกกระเลมฮัมทีม่เบาว <ไป S 2> ตุย้ยเออสิเดีไปกระเลมที่ว่าอมแล้วอันเอาส่วนมาอัรอดรอกระไะไรเจ้าคอกจับอย่างเอาส่วนมาอัดรอกระดีใส่เดะส่วน ป้าสะพงวานบักทีทีเลีเ้ยไปกัดแดงเลยนะประมาณว่าหลกเล้าบัดหนึ่งได้มัดหนึ่งเลยทาทา้าป้าทา,ทา,ทาอัดนนาโอแม่ล่ะใช่แล้วอัดเอาลายเนี่ยเปนในน้ำไก่พูดเอาทั้งรุ่มพูนเห็นบอมัมนไหลลงไป เพือ่อใจคนเนาะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปองเดียวยนี่บอกหลายเปลี่ยนไปแล้วบูเปลี่ยนมาเลยปองไปแล้วบอกเลยเออปองไปแล้วบอกั่งเปลี่ยนมีนปองเดียวบอ,อ,อวุ้นสะดปองล่าน้ำมีส่วนนะไปรถ ปา<ะ>ทุกเยยบเย็ยบได้เยีบเยบเย็บยบบอิหล่ะคำแพงขอโทษอะไรขอละออกจากนามาผ้ากันมาเอาอันนี้ให้ไอ้เผยต้นหมักเดือเบิ้งเครื่องมือของเพื่อนเบิ้งเครื่องมือของเอ้ยเ,เ,เ,เห็นพคนรีวิวขายอยู่นี่แบบหนึ่งเป็นจักรนะยังได้โยมยืดตัดกันสิคะเป็นเรื่อนเหรอ,หรอเนียนโอ้เลิศมากอันนี้มันงานแล้วเนี่ย ความสูงะอเนอะนอะอะอ่ะงานนี่งานนี่งานนี่อมันจะตกใส่หัวด้อมันจะขาดบท่านั้นแหละมันไม่ได้เป็นเครื่องจักรเอาแนวดึงเอาตรงในไส่เฮง สวาส่าแล้วมัวยอนบม่ได้ขาดง่ายๆเลยเออถ้ามันเป็นเทืองจากแบบอื้อถนัดมันสิง่ายอยู่ยม่ได้ใกล้ละปู้ตายเจ็บขึ้นหัวหเอาอยาประทาบป่อเต็มเต,ต็มอานเชิคกพายเจ็บกันหนึ่งถัด <laughs> ออกเนอ 再见吧。<laughs>